psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นค่ะ อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งจานดาวเทียมนะคะ ทั้งรูปแบบของงานบ้านและงานระบบนะคะ คุณเพื่อนช่างจะต้องตั้งใจฟังให้ดีค่ะ เพราะวันนี้เองเนี่ยพี่เล็กจะรวบรวมข้อมูลนะคะ รวมถึงคำถามบางส่วนค่ะ ที่เกิดขึ้นจากงานสัมมนาที่พี่เล็กได้ไปตระเวนแทบจะทั่วประเทศแล้วนะคะสำหรับชุดงานระบบที่มี
ใช่ครับครับผม
โอ ที เอ หลายๆเทปเราเคยให้ข้อมูลไปนะคะ เกี่ยวกับชุดงานระบบ โอ ที เอ นะคะ ที่เรียกได้ว่ามาตอบรับสำหรับคุณลูกค้านะคะ ตอบรับสำหรับคุณเพื่อนช่างให้ทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังมีปัญหาที่คุณเพื่อนช่างเนี่ยอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่าสับสนนะคะไม่เข้าใจวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาย้ำข้อมูลเอาเป็นว่าเอาข้อมูลหลักๆที่จากงานสัมมนาเลยละกันที่เพื่อนช่างถามมาบ่อยเหลือเกินนะคะ
ใช่ใช่ ครับ สับสนอืม ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
เกี่ยวกับชุดงานระบบที่เราบอกว่า เอ็ม สิบ
ครับ
กับ เอ็ม สิบสี่อ่ะมันแตกต่างกันนะโดยเฉพาะซอฟต์แวร์ที่เราจะเอาไปอัพมันจะต้องเป็นคนละตัวเออนะตอนนี้ก็ยังมึนงงอยู่แล้วมันต่างกันยังไงมันก็เป็นขาวๆแบบเนี้ย
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ ยังมึนงง <laughs> เออ หน้าตาเหมือนกันเลยอืม
เออคล้ายๆกันเลย
ใช่ครับ
จ้ะ
ครับผม ก็ในส่วนของการสังเกตนะครับ อันแรกเลยก็คือ อ่า ตัว Mbox สิบ เนี่ย มันจะตัวเล็กกว่าเขาเลยใช่ไหมครับ
อืมเพราะมันมีสิบเครื่อง
ทีนี้เนี่ย ใช่ แล้วตัวนี้แหละ เรา เราจำ ผมอยากให้จำตัวเดียว
ค่ะ
เพราะถ้าจำหลายตัวนี้สับสนแน่นอนเพราะว่าตัว
อ่าฮะ
Mbox สิบ จะซอฟต์แวร์จะต่างกับตัว Mbox สิบสี่ แต่ Mbox สิบสี่ เนี่ย จะใช้กับรุ่นเก่าๆได้แทบทุกรุ่นเลย
อ้าวถ้าจำตัวเดียวอย่างนั้นถ้าเป็นนิกนะนิกจะจำ
อ่า ครับครับ
Mbox สิบสี่
จะ Mbox สิบสี่ เพราะอะไร
ก็มันใช้ได้แบบว่าครอบคลุมเออ
มันมันใช้ได้เยอะ อ๋อไม่ตัว Mbox สิบ เพราะว่ามันแยกซอฟต์แวร์ไง
อ๋อ
ผมห่วงเรื่องของซอฟต์แวร์ เพราะถ้าอัพผิดเนี่ย ไม่ ไม่ได้พังนะท่านผู้ชม คือเพียงแต่ว่ามันไม่มีภาพ
อ่า อืม
แล้วเราต้องอัพกลับแค่นั้นเอง ถ้าถ้าเกิดว่าอัพแล้วพังหมายความว่าเราต้องยกไปซ่อมถูกป่ะ
อืม
แต่นี่คืออัพกลับเฉยๆก็ใช้ได้เลยมันไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่ใช่ อ๋อโอเค
แค่ tuner มันคนละเบอร์กัน
แต่มันเหมือนว่าอาจจะรู้สึกแบบว่าในความรู้สึกว่าเฮ้ยพออัพไปแล้วเอ้าทำไมมันไม่ได้
อ่า ครับครับ เอ้าภาพหายเออ สัญญาณหายอะไรเงี้ย
<laughs> ใช
มัน่วุ่นวาย ไม่ ไม่ได้ยากนะ ไม่ ไม่ได้แบบ
ค่ะ
อ่า ถึงขนาดคอขาดบาดตาย <laughs> มันแค่เพียงแต่อัพกลับแค่นั้นเอง
อืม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 
ให้เป็นถูกรุ่นก็ใช้ได้เลยไม่ได้ยากอะไรนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเรา อ่า ดูตัวแรกนะครับ ที่ต่างกันแน่นอนก็คือซอฟต์แวร์
อืม
ซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือ Mbox สิบ จะไม่เหมือนใคร
ค่ะ
จะแตกต่างไปเลยนะครับ จะแยกรุ่นเอาไว้
รุ่นเดียวเท่านั้น
ครับ
Mbox สิบ ก็คือใช้กับ
ใช่ใช่
Mbox สิบ อย่างเดียว
อย่างเดียวรุ่นเดียว
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัวเมนบอร์ด
อืม
ที่ไม่เหมือนกัน ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะรวมไปถึง
ค่ะ
supply ด้วยนะน้องนิก เพราะว่าตัวเมนบอร์ดของ Mbox สิบ เนี่ยจะมี supply ที่แรงไฟไม่เท่ากับ Mbox สิบสี่ สมมุติว่าเราเรามีบอร์ดอยู่บอร์ดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนช่างเนี่ยที่เขาสับสนเพราะว่าเขาถอดมาแต่บอร์ด
ค่ะ
บางครั้งก็สงสัยว่าบอร์ดนี้เสียหรือเปล่า
อ่ะ
ถอดมาปั๊บเนี่ยบางทีไม่ใช่ช่างอย่างเดียว ลูกสาขาเราก็งง
แล้ว
<laughs> มาแต่แผงเฉยๆอ่ะ
<laughs> ทีมงานของเราเอง
ไอแผงของ supply ไอแผงของตัวเมนบอร์ดมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
อืม
แต่จริงๆก็ไม่เหมือนกัน ผมก็เลยวันนี้จะมาให้ดูรายละเอียดเลยว่าไอ้ข้อสังเกตเนี่ยมันต่างกันยังไงบอร์ดที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมีจุดสังเกตแค่ไม่กี่จุดเรารู้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งในเรื่องของตัว โอ ที เอ เนี่ยบอร์ดไม่เหมือนกันนะน้องนิก
อืม
แต่ โอ ที เอ ใช้ตัวเดียวกัน
อืม
อ่าใช้ร่วมกัน หมายความว่าเรายิง โอ ที เอ เราไม่ได้ยิงหลายซอฟต์แวร์นะ
อ่าอ่าไม่ไม่ได้แยกอ่าฮะ
เรายิงซอฟต์แวร์เดียว แต่สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยทุกรุ่นเลยที่ทำ
อ่าอันนี้คือสบายใจได้อืม
อ่านะครับนี่คือข้อข้อต่างอันแรกนะครับ ที่ว่าที่ที่บอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูทีละอัน
อืมโอเค
อันแรกเนี่ยก็คือตัวของมันเนี่ยไม่เท่ากันแน่ๆอยู่แล้วล่ะนะครับ
ใช่
มีไซส์ที่ไม่เท่ากัน ในเรื่องของตัวบอร์ดเองนะครับน้องนิกก็คือในเรื่องของตัวแจ็ค
ค่ะ
แจ็คที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าแจ็คสัญญาณเข้าจากจานนะครับ
อ่าฮะ
มันจะมีสองหัวกับหัวเดียว ตัวรุ่น Mbox สิบสี่
ค่ะ
จะมีหัวเดียว
อือฮึ
หัวเดียวคือสายสัญญาณจากดาวเทียมวิ่งเข้าไป ก็คือทำงานได้เลยตัวเดียวหัวเดียว
ค่ะ อืม
ส่วน Mbox สิบ เนี่ยจะมี loop out ด้วย แสดงว่ามีกี่หัว
สองหัว
มีสองหัว
อืม
ดีกว่า
หัวเดียว
หัวเดียว <laughs> ไม่ใช่นะ ก็มีสองหัวจำไว้ว่าสองหัวคือรุ่นใหม่ ใหม่กว่า
อ๋อ
ฉะนั้นผมให้ให้จำเรื่องของหัวแจ็คนี้
เดี๋ยวนะใหม่กว่านี่คือ เอ็ม สิบ เป้า
Mbox สิบ ใช่ Mbox สิบ
แล้วแล้ว Mbox สิบสี่เนี่ยมีสองหัวมีไหม
มีหัวเดียวไม่ไม่มีไม่มีมีหัวเดียวตลอดเลย
มีหัวเดียวตลอดเลย
ฉะนั้น Mbox สิบ
อ๋อ
มีสองหัว
โอเคซึ่งเขาจะมีแบบว่าสายนำสัญญาณที่เป็นวนลูปกันอยู่แล้วเข้าออกเข้าออกเข้าออกจะเรียงตัวสวยงามนะอืม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ฉะนั้นจะไม่ไม่ได้ใช้ตลับแยก เราพัฒนาเพื่อไม่ใช้ตลับแยก
ค่ะ อืม
ฉะนั้นตัวนี้ก็จะแทนตลับแยกเดิม
ค่ะ
พอเป็น โอ ที เอ ไอ้ข้างบนเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ทีนี้มันจะมันจะเหลือ
อืม
เพื่อนช่างก็ไม่ต้องสงสัยนะ ก่อนหน้ามันเคยใช้
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ตอนนี้จะไม่ได้ใช้อยู่นะครับ ก็จะ
อืม
เว้นว่างเอาไว้ แอล เอ็น บี out เนี่ยจะไม่ได้ใช้
ค่ะ
จะใช้แค่ in เหมือนกับ Mbox สิบ นั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับปรุงบอร์ดแล้วเอาออกอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอาออกเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็ยังใส่เหมือนเดิมอยู่ ฉะนั้นเนี่ย
อืมฮึ
ท่านก็ยังเห็นว่าเออ Mbox สิบ กับ สิบสี่ จะต่างกันตรงหัวเนี่ย
อื
อย่างชัดเจนนะครับ
มคือต้องดูข้างหลัง อ่าแต่ดูข้างหลังส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากไอ้ดู
ใช่ดูข้างหลัง
port แล้วอะค่ะ
ครับ
ถ้านับเครื่องได้ไหม
นับเครื่อง
นับนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับทำไม อ๋อ นับสิบอ๋อสิบสิบกับสิบสี่
เออ
อ่าก็ได้เหมือนกัน ก็
เพราะจริงๆถ้าโดยรูปลักษณ์นะพี่เล็กสิบกับสิบสี่
รูปลักษณ์เออ กับสิบสี่อ่า
แล้วสีขาวแบบเนี้ยมันจะดูไม่ค่อยต่างไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าเป็นไปได้นะอันอันนี้ความความคิดนี้
เออนับสล็อตนับสล็อต นับสล็อต อ่า
พี่เล็กทำไมไม่ระบุไปเลยอะว่าสมมติแบบเอ็มสิบ
มันมี มันมี มันมีข้างบนเขียนว่า Mbox สิบ
อ๋อ
จริงๆ ข้างบนก็มีตัวสกรีนนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเนื่องจากผมต้องการโชว์ โชว์ด้านหน้าอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่อยากให้มีตัวหนังสือเยอะแยะใช่ไหมฮะก็มีแค่รุ่นกับโลโก้แค่นั้นพอ
อ่าใช่ใช่ อ๋อโอเคอ่ะแต่นิกเชื่อว่านะคุณเพื่อนช่างเนี่ยจะต้องรู้จักอยู่แล้วแหละนะคะแต่ถ้ายังแยกแยะไม่ออกก็นับสล็อตเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า ครับ อืมจริงๆน้องนิกรู้ไหมว่า ไอตัวนับสล็อตไม่ใช่ปัญหาของเขานะ
อ่า
ปัญหาคือมันมาแต่แผงไง
อ๋อ
ตอนนี้เวลามาแต่บอร์ดอะมาแต่บอร์ดมันอะสล็อตมันอะเขาเขางงตรงนี้อ่าไม่มีโครงมา
อ๋อ ไม่ได้มีโครงกล่องมา
เวลาเรื่องของการ service หรืออะไรเงี้ยเขาดูดูไม่ออก มาถึงตรงตรงนี้เนี่ยงงเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าหน้าตาก็เหมือนบอร์ดเนี่ยคล้ายๆกันใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ตรงนี้แหละจะจะจะสับสนเรื่องของการอัพซอฟต์แวร์
อ๋อโอเค
อ่าแค่นั้นเองเราก็เลยมามามาบอกให้ฟังว่าเออความต่างของมัน
ค่ะ อ่ะความต่างนะคะขออนุญาตย้ำอีกทีก็คือ Mbox สิบเนี่ยจะมีสองหัว
ใช่ครับ
นะคะก็คือจะมีสายนำสัญญาณที่แบบไขว้กันไขว้กันสวยงามอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็น
ใช่ใช่ฮะใช่ครับ
Mbox สิบสี่ หรือรุ่นอื่นๆก็จะมีแค่หัวเดียวนะคะอันนี้คือแยกแยะนะคะ
ครับ หัวเดียว ครับผมนี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เราจะเตรียมที่จะให้เครื่องรุ่นนี้เราจะทำให้มัน โอ ที เอ ได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมเตรียมเครื่องด้วย
อืม
เตรียมเครื่องยังไงก็คือที่ที่มาบอกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราซื้อชุดใหม่ไป
อืม
เราจะไป service เพราะว่าในเรื่องของการสับสนเนี่ยคือสับสนตอน service เพราะซื้อเครื่องใหม่แน่นอนเราสั่งสิบเราก็ย่อมได้ Mbox สิบ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสั่งสิบสี่ก็ได้สิบสี่แน่นอนมันไม่สับสนใช่ป่ะแต่จะสับสนตอนหนึ่งก็คือในเรื่องของอัพซอฟต์แวร์ในตอนที่เราไป
ค่ะ
service ที่หน้างานอย่างเช่นน้องนิกบอกว่าลูกค้าโทรมาบอกว่าไปดูรุ่นนี้ให้หน่อย
อืม
Mbox สิบ อยากจะทำเป็น โอ ที เอ
ค่ะ
ไปถึงเนี่ยถ้าเราแยกแยะตรงนี้ไม่ออกอย่างที่น้องนิกบอกเมื่อกี้สองหัวกับหัวเดียวเนี่ยถ้าแยกตรงนี้ไม่ออกเราก็อัพผิดทีนี้มันก็ไปกันใหญ่เลยมันก็ลุกลามไปถึงว่าเออเครื่องพังเครื่องอะไรเดี๋ยวกลายเป็นไปใหญ่ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมเครื่องด้วยพอเรารู้แล้วว่าเครื่องมันแยกยังไงละ
อืม เออเออ อืม ค่ะ
เราก็ต้องมาเตรียมว่าเราจะเตรียมยังไงให้มันพร้อมที่จะ
อืม
โอ ที เอ
อืม
นะครับ ก็แรกเลยเนี่ยก็คือเอาตลับแยกเนี่ยออกให้หมดที่เน้นว่าออกให้หมดเพราะว่าบางคนเสียดายน้องนิก
ค่ะ
สายมันยังใช้ได้มันยังไม่เห็นเป็นอะไรสายสายเนี่ยคือเสียดายจริงๆนะคน
ใช่ใช่ คุณเพื่อนช่างจะมีอารมณ์นี้มันเสียดายของ
ใช่ ผมเข้าใจทีนี้ผมเข้าใจว่าเราเราเสียดายแต่ถ้าเราไม่รื้อออกมาเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราไปค่อยๆวัดเนี่ยมันจะช้ามากๆผมทำมาแล้วผมก็เสียดาย
อื ม
ตอนนี้เป็นกองเลยนะคือ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยน้องๆที่ออฟฟิศเนี่ยที่เอาตัวเก่ามาแปลงนะครับ ที่ว่าตัวก่อน โอ ทีเอเนี่ยยังมีชุดที่อยู่ในสต็อกอยู่
อืมอืมอืม ค่ะ
เอามาลื้อๆเนี่ยผมให้ลื้อทิ้งลื้อทิ้งลื้อทิ้งออกมาก่อนเลย
เออ
แล้วค่อยทำสายชุดใหม่ใส่เลย เร็วกว่า
อืมอืม
เราลองมาแล้วเร็วกว่าเราถึงมาบอกนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปยุให้ท่านเสียตังค์ แต่เนื่องจากการที่จะมาวัดทีละเส้นเนี่ยมันเสียเวลาจริงๆ
ค่ะ
เสียเวลาแบบมากๆเลยนะ
อืม ค่ะ
สมมติว่าเราจะทำหนึ่งตัวเนี่ยเราอาจจะลื้อสายนั่งเทียบไปเทียบมา หมดเวลาไปเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ใช่ใช่
แต่กลับเราลื้อเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะ
เออ
เพื่อนช่างถอดออกเลย
เออ
ถอดออกให้หมด
เออ
แล้วค่อยมาจัดเรียงใหม่ อย่างนี้จะเสียเวลาน้อยกว่ามากๆเลย
อืม อ
นะครับ ให้ทำแบืบนี้
มค่ะ
อันแรกถอดออกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเราต้องมีบล็อกการต่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบล็อกเนี่ยจะมีประโยชน์หนึ่งก็คือท่านเอาไปทบทวน
อืม ค่ะ
สองก็คือเอาไปเวลากางปั๊บเหมือนแผนที่เลยแล้วนั่งต่อตามนั้นเลย
ใช่ ใช่ง่าย
อย่างนี้เนี่ยจะง่ายมาก
อืม
แล้วก็ไม่มีไม่ไม่ใช่เพียงแค่สิบนะครับ
ค่ะ
ผมทำตัวยี่สิบด้วยเนาะพอสิบเสร็จก็เป็นบวกกันสองอันก็คือกลายเป็นยี่สิบ
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ยี่สิบเนี่ยจะต้องเพิ่ม line amp เข้าไป
อ๋อไม่เหมือนกันแตกต่างกัน
อีกสองตัว เพราะว่าไอตัว สิบหนึ่งชุดเนี่ยมันก็จานใบเดียวมันก็พอใช่ป่ะแต่พอสิบสองชุดเนี่ยเราไปต่อโยงเข้าอีกชุดนึงเนี่ย
ค่ะใช่ อืม
มันจะอ่อน ท่านจะเห็นว่าภาพสัญญาณมันจะกระตุกหลายช่องเลย
อืม ค่ะ
ฉะนั้นจะไม่พอระหว่างทางให้ท่านเนี่ยใส่ line amp เข้าไปเวอร์ตัวหนึ่งฮอตัวหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยถึงจะพอ ซึ่งก็มี block diagram ให้เช่นกัน
อ๋อ
เวลาเราไปสัมมนาทุกครั้งเราก็จะ
ค่ะ
ให้ตัวนี้ไปท่านไปต่อก็กางแผนที่อีกอันหนึ่ง
ค่ะ อืมๆ <chuckles> เออ
<laughs> เป็นยี่สิบก็ได้เลย นะครับ พอยี่สิบแปดอ่าเราก็มีให้อีก
ค่ะ
ก็จะต้องผ่าน line amp เหมือนกัน แต่ต้องมี เอสสอง
อืม
เพิ่มมาอีกสองตัว
อืม
ก็จะใส่เข้ามาเพิ่มให้ คือมันมันก็ตาม block diagram ที่เราลองแล้วหลายคนบอก เอ้าแล้วต่อแบบอื่นได้ไหม
อา
ผมลองลองแล้ว
ค่ะ
ลองหลายแบบแล้วด้วย
อา
ไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้จริงๆ คือกลับลองอย่างนี้อย่างนี้คือลองให้เพื่อนช่างเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปคิดเองอ่าเอาเป็นว่าผมทำแล้วลอง
ค่ะ
test มาเรียบร้อยแล้วว่าแบบนี้ใช้ได้
อืม
ถ้าท่านไปต่อแบบอื่นท่านลองแล้วกันไม่ได้ผมลองแล้วจะใส่ไอตัว
อืม ค่ะ
line amp ก่อนเข้า
อะฮะ
ก็มีปัญหา จะใส่ตรงนี้ก็มีปัญหาคือลองมาหลายหลายวิธีใช่ป่ะปรากฏว่าวิธีที่ให้
อะฮะ
block diagram คือวิธีที่ทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้แน่นอนนะครับ
อื
ไม่ต้องไปคิดใหม่นะเออ
ม ค่ะ มีการวิจัยและพัฒนามาเรียบร้อยแล้วนะคะคือเอ็ม
ใช่ใช่
เทค มีการลองผิดลองถูกหลายๆรูปแบบ
ลองมาเรียบร้อยใช่ใช่ใช่
นะคะเพื่อที่จะ รวบรวมเอาสุดท้ายนะคะเป็นบทสรุปเนี่ยให้คุณเพื่อนช่างได้ใช้งานกับไดอะแกรมที่มันถูกต้องและมันง่ายที่สุด
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแต่คุณเพื่อนช่างหลายๆคนบอกว่าแหมหมดยุคแล้วไหมที่จะไปกางแบบไดอะแกรมอยู่นี่โปรแกรมไว้ในหัวเลยในสมองเลย
เอางั้นเลยอ่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยมีแท็บเล็ตนะคะมีสมาร์ทโฟนอ่ะคุณก็ save ไว้ในนั้นมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะคะเอาเป็นว่าต่อให้ถูกต่อให้ง่ายนะคะจากไดอะแกรมของพี่เล็กที่เขาทำไว้ให้เนี่ยแหละดีที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมีวิธีการทั้งจูนวิธีการจูนด้วยนะคะรวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างค่ะจะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
<laughs> ครับ ใช่เออใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับ